สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงนะครับก็มีอัปเดตกันทุกๆวันครับช่วงเวลาประมาณ บ่ายๆเป็นต้นไปนะครับถ้าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนยังไงสามารถกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกวันนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมาครับตัวเลือกในฟินแลนด์ยักโคเน่นครับโอ้โหไม่ถึงอีกแล้วนะครับเมื่อวาน 1-1 นะครับมาแค่2ประตูหลุดไปนะครับ ส่วนวันนี้ ตัวเลือกนะครับในฟุตบอลวันพุธนะครับที่ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับก็วันนี้ไปที่เกม Major League Soccer ในช่วงเช้าเลย New England Revolution เจอกับ Inter Miami ก็โจทย์ตั้งไว้ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยครับที่ 3 ชั้นนิดๆนะครับต้องมี 4 ประตูเท่านั้นนะครับส่วนหน้าบอลเป็น Inter Miami นะครับบุกไปเหนือกว่าอยู่นิดหนึ่ง ในส่วนของตารางคะแนนนะครับ New England Revolution เนี่ยอันดับ 11 นะมีอยู่ 24 แต้มจาก 19 เกมนะครับ 8 เกมในบ้านชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 ยิงได้ 9 เสีย 11 ส่วน Inter Miami ที่ 6 ครับมี 32 แต้มจาก 17 แมตช์นะครับ 8 เกมเยือนชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 18 เสีย 13 เจอกันล่าสุดก็กดไป 6-2 ครับมี 6-2 1-4 3-1 2-1 แล้วก็ 2-0 นะครับรวมๆเนี่ยก็สูงมา4 แมตช์ติดนะครับ ผลงานในช่วงนี้ครับ New England Revolution ก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างสูงบ่อยนะครับก็จะมี 2-1 3-3 2-3 3-0 นะฮะ 0-1 นะฮะมีแค่เกมเดียวที่ต่ำนะที่เหลือก็สูง 2 เจ้า 1 นะครับส่วน Inter Miami เนี่ยกลับมาเล่นในลีกก็ 4-1 เลยครับสูงนะครับนะใน FIFA Club World Cup ก็ 4-0 2-2 2-1 นะก็สูงมา3แมตช์ติดนะครับมีแค่เกมแรกที่เสมออัลอารีนะครับ 0-0 เท่านั้นนะครับ ก็โจทย์ก็เลยค่อนข้างสูงแหละนะครับทำให้มันก็อยู่ในเกณฑ์แน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับนะมันอยู่ใน มาตรฐานที่มันจะทะลุ ค่อนข้างสูงอ่ะนะครับแล้วก็ดูจากเกมล่าสุดที่อินเตอร์ไมอามี่เล่นนะครับพวกบรรดาตัวลูกเก่าๆนะฮะเมสซี่อะไรเงี้ยนะครับก็ยังแผงฤทธิ์ โอ้โหได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะนะครับนะมีกระชากลากเลื้อยนะด้วยวัย38 ปีสำหรับเมสซี่ ก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับยังมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะยิงกันยับเพราะว่าเกมรับของอินเตอร์ไมอามี่มันก็ไม่ได้ดีมากอยู่แล้วนะครับก็มีโอกาสที่อาจจะก่อข้อผิดพลาดแล้วก็เสียประตูได้นะครับผมอ่ะก็ ไม่น่าหลุดนะคู่นี้นะครับน่าจะมี 4 เม็ดขึ้นแน่นอนนะสำหรับตัวเลือกวันนี้นะครับ Major League Soccer New England Revolution กับ Inter Miami เตะกัน 6:30 ครับ เพื่อนๆลองเอาไป พิจารณากันดูนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับทางด้านของมองอย่างเซียนด้วยนะครับวันนี้ขอให้แฮปปี้เจอใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ